ตื่นเต้นมากเลย
มาเถอะตามฉันมา มีอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้อีกนะ
โอ้โห สบายเกินไปแล้ว
คุณลุงคนนี้ร้ายมากจริงๆ เพื่อจะได้ครอบครองพี่เลี้ยงสาว เขาถึงกับทดลองสารเสพติดที่บ้านตัวเอง ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำสำเร็จ ตอนที่คุณลุงกำลังฝันถึงความร่ำรวย พี่เลี้ยงสาวถือแก้วนมเข้ามา คุณลุงแสดงผลงานอย่างตื่นเต้น ให้พี่เลี้ยงสาวดูผลงานวิจัยของเขา บอกว่าดื่มเข้าไปแล้ว จะทำให้ลืมความทุกๆอย่าง พี่เลี้ยงสาวมองด้วยสายตาชื่นชม คุณลุงก็ยื่นแก้วให้ดื่ม พี่เลี้ยงสาวที่ยังไม่เจอโลกภายนอกก็ไม่ได้สงสัยอะไร ดื่มน้ำยาจากหลอดทดสอบทั้งหมด ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเดินเข้าสู่ทางที่ไม่มีวันกลับ หลังจากดื่มยาพี่เลี้ยงสาวก็เริ่มมีอาการ รู้สึกว่าร่างกายไร้เรี่ยวแรง เหมือนตกลงไปในกองฝ้าย รูขุมขนทุกแห่งเปิดออก ความรู้สึกเหมือนลอยฟ้าทำให้หยุดไม่ได้ คุณลุงใช้โอกาสพาพี่เลี้ยงสาวกลับห้อง ส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบดู ข้ามไป 30 วินาที หลังจากคุณลุงประสบความสำเร็จ อดไม่ได้ที่จะบอกเพื่อนรัก เพื่อนรักพอฟังก็สนใจทันที เขาก็อยากสัมผัสความสุขของพี่เลี้ยงสาวบ้าง ผ่านไปไม่กี่วัน เพื่อนรักก็มาตามนัด คุณลุงแบ่งปันอาวุธลับของเขาอย่างตื่นเต้น เพื่อนรักถือยาที่คุณลุงให้ ไปหาพี่เลี้ยงสาวที่กำลังล้างจาน พี่เลี้ยงสาวมองยาที่อยู่ในมือผู้ชาย พี่เลี้ยงสาวเผยสีหน้าหวาดกลัว แต่ผู้ชายยังคงล่อลวงเธอทีละขั้น และยังทำท่าจะเทยาต่อหน้าเธอ
ไม่ดื่ม ฉันจะเทมันทิ้ง
อย่าอย่า ฉันดื่ม ฉันดื่ม
หลายคู่มีปัญหานอนแยกกัน เพราะว่าปากคุณมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่คุณไม่รู้ตัว ถ้าคนรักของคุณมีกลิ่นปาก อย่ารังเกียจเขา ฉันจะแนะนำวิธีเดียวเท่านั้น แปรงวันเดียวเห็นผลทันที ถ้าไม่พอใจคืนเงินทันที ถ้าแปรงไม่ออก ฉันยอมลูกชายฉัน ยอมลูกสาวและครอบครัวฉันโดนฟ้าผ่า
ถ้าแปรงไม่ออก ยินดีให้คุณกลับมาหาฉัน นี่คือคราบเหลืองจากนิโคตินและน้ำมันดิน นี่คือวัตถุดิบซิลิก้าไฮเดรต เราจะใส่น้ำลงไป
ดูพี่เลี้ยงสาวดื่มยา ผู้ชายเผยสีหน้าสำเร็จตามแผนการ ร่างกายของพี่เลี้ยงสาวเริ่มมีอาการทันที เนื่องจากเวลามีจำกัด เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกลิงก์
สำหรับคนสูบบุหรี่บ่อยๆ และคนที่ดื่มกาแฟเข้มบ่อยๆ คนที่ดื่มชานมบ่อยๆ ปากมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลองใช้ยาสีฟันนี้ ฟันของฉันไม่ดีเหรอ จริงไม่โกหก 2 ปีแล้วที่ฉันใช้ยาสีฟันนี้ แค่แปรงทุกวันก็พอ คราบเหลืองคราบบนฟันหายหมด ฟันกลายเป็นสีขาวสดใส โรงงานลดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษช่วงนี้ สั่งตอนนี้ซื้อ1แถม1เมื่อก่อนฉันมีกลิ่นปาก ตอนนี้ไม่มีแล้ว 2 ปีที่ใช้ยาสีฟันนี้ดีจริงๆ ทำไมฉันถึงใช้ยาสีฟันนี้ตลอด ฉันจะบอกทุกคน ปกติฉันซื้อยาสีฟัน แปรงฟันเพื่อฉันเอง แต่ยาสีฟันนี้แปรงฟันเสร็จไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนอื่นด้วย รู้ไหมว่าทำไม เพราะนี่คือยาสีฟันกลิ่นหมากฝรั่ง ยาสีฟันกลิ่นหมากฝรั่งคืออะไร เวลาไปนัดเดท หรือไปเจรจาธุรกิจ พูดคุยเรื่องต่างๆกับคนอื่น ถ้าปากคุณมีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว คนอื่นจะรู้สึกว่าปากคุณมีกลิ่น แต่ไม่สบายใจ ถ้าคุณใช้ยาสีฟันนี้ แปรงครั้งเดียว ไม่ต้องใช้หมากฝรั่งเล็กๆอะไรเลย หลังจากแปรงฟันเสร็จ คุณจะรู้สึกว่าปากคุณสดชื่นมาก พูดคุยกับคนอื่น เจรจากับคนอื่น ไปนัดเดท จะทำให้คนอื่นรู้สึกเหมือนกำลังอาบน้ำในฤดูใบไม้ผลิ สบายมาก